สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook วันนี้เรามาดูข้อมูลนะครับเป็นสูตรเลข วิ่งบนนะครับระยะยาว กันอีกสักหนึ่งสูตรนะครับ สูตรนี้มีข้อมูลนะครับสถิติอยู่ที่ 30 งวดรวดนะครับเป็นข้อมูลและก็แนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน การคำนวณนะครับเป็นเพียงการคาดคะเนความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ไม่มีผลใดๆต่อการออกรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่จะมาถึงนี้แต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นทุกๆข้อมูลนะครับที่นำมาเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับต้องใช้วิจารณญาณนะครับของเพื่อนๆสมาชิกในการรับชมข้อมูลแล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจนะครับในการนำข้อมูลไป เพื่อใช้งานนะครับคิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ทุกๆข้อมูลเป็นการคาดคะเนเท่านั้น ทุกๆข้อมูลจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนนะครับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล มาดูในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรวิ่งบนนะครับสูตรนี้นะครับ ได้7กับ0นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก9 7 2นะครับ สูตรนี้วิ่งที่7กับ0นะครับก็มาที่เลข7หลัก10บนนะครับก็ถูกเป็นงวดที่30ก็มีสถิติอยู่ที่30งวดรวดนะครับสำหรับสูตรนี้ มาดูวิธีการคำนวณสำหรับสูตรนี้กันนะครับตั้งแต่สูตรเริ่มเดินนะครับมาจนถึงงวดปัจจุบันนะครับ30งวด งวดแรกที่สูตรนี้นะครับเริ่มเดินนะครับมาดูกันนะครับตั้งแต่ ครั้งแรกนะครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับก็ จะได้เป็นนะครับ วิธีและก็การคำนวณให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมข้อมูลใหม่นะครับจะได้ นำข้อมูลนะครับไปคิดและก็คำนวณเป็นด้วยตัวของท่านเองนะครับ สูตรนี้มีวิธีการคำนวณนะครับโดยใช้หลักแสนนะครับจำนวน2ครั้งนะครับหลักหมื่น1ครั้ง หลัก10ล่างนะครับ1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 3ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งนั่นเองนะครับตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งเป็นหลักแสนนะครับ4บวก4เท่ากับ8นะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ2บวก2เท่ากับ4หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2นะครับ4บวกกัน3ครั้งได้เท่ากับ12นะครับ ผมจะบวกให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านดูนะครับใน3งวดแรกนะครับจากนั้นก็จะเริ่มมาบวกในงวดที่25นะครับ งวดแรกได้เท่ากับ8บวก9นะครับ8บวก9ได้เท่ากับ17 17บวก6ได้เท่ากับ23นะครับ23บวก1ได้24 24บวก4ได้28นะครับ28บวก2ได้เท่ากับ30 30บวก7ได้เท่ากับ37นะครับได้ตัวแรกเป็นเลข7จากนั้นบวก3คงที่ได้เท่ากับ10นะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0นะครับก็จะได้7กับ0งวดแรกนะครับที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก227นะครับเข้าที่เลข7หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่1นะครับ งวดที่2มาได้เท่ากับนะครับ0บวก8เท่ากับ8นะครับ8บวก0เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ10 10บวก8เท่ากับ18นะครับ18บวก6ได้24 24บวก7ได้เท่ากับ31ได้1จากนั้นบวก3คงที่ได้4นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก403เข้าที่เลข4หลักร้อยบนนะครับเป็นงวดที่2งวดที่3นะครับ4บวก8ได้12 12บวก9ได้เท่ากับ21 21บวก1ได้เท่ากับ30 30บวก4ได้34 34บวก5ได้เท่ากับ39 39บวก1ได้เท่ากับ40ได้0นะครับ0บวก3คงที่ได้3รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก938นะครับเข้าที่เลข3หลัก10บนนะครับถูกเป็นงวดที่3งวดที่4ได้4กับ7นะครับเข้าที่เลข4ร้อยและ10นะครับงวดที่5ได้0กับ3เข้าที่0หลักร้อย งวดที่6ได้2กับ5เข้าที่5หลักร้อยนะครับงวดที่7ได้3กับ6เข้าที่6หลัก10งวดที่8ได้9กับ2เข้าที่2หลักร้อยนะครับแล้วก็งวดที่9ได้9กับ2เข้าที่2หลักร้อยงวดที่10ได้1กับ4นะครับ งวดที่10ได้1กับ4เข้าที่1นะครับหลักหน่วยบนงวดที่11ได้1กับ4นะครับเข้าที่ หลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็งวดที่12ได้6กับ9นะครับเข้าหลักร้อยแล้วก็หลัก10บน งวดที่13นะครับได้5กับ8เข้าที่นะครับ8หลัก10บน งวดที่14ได้8กับ1นะครับเข้าที่หลักร้อยบนงวดที่15ได้8กับ1นะครับเข้าที่1หลักหน่วยบน งวดที่16ได้0กับ3นะครับเข้าที่0หลัก10บนนะครับแล้วก็งวดที่17ได้3กับ6นะครับเข้าที่6หลักร้อยแล้วก็หลัก10บน งวดที่15นะครับได้6กับ9เข้าที่9หลักร้อยแล้วก็หลัก10บนนะครับแล้วก็งวดที่19ได้7กับ0เข้าที่0หลัก10บนนะครับแล้วก็งวดที่20ได้3กับ6นะครับเข้าที่6หลักร้อยบน งวดที่21ได้6กับ9นะครับเข้าที่9หลัก10บน งวดที่22ได้4กับ7นะครับเข้าที่7หลักหน่วยบนงวดที่23นะครับได้3กับ6เข้าที่3หลักหน่วยบน งวดที่24นะครับได้8กับ1เข้าที่8นะครับหลักหน่วยบนเป็นงวดที่24นะครับ มาคำนวณกันตั้งแต่เริ่มงวดที่25ลงมานะครับ ครับเรามาเริ่มคำนวณกันนะครับตั้งแต่งวดที่25นะครับงวดที่25 8บวก8ได้16นะครับ6บวก3ได้9 9บวก7ได้16นะครับ16บวก2ได้18 18บวก0ได้18 18บวก4นะครับได้เท่ากับ22 22บวก0ได้เท่ากับ22นะครับ2บวก3คงที่ได้5 3ตัวบนออก4 2 2นะครับเข้าที่เลข2หลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่25งวดที่26นะครับ6บวก9ได้15 15บวก1ได้16 16บวก0ได้16 16บวก2ได้เท่ากับ18นะครับ18บวก6ได้เท่ากับ24 24บวก5ได้เท่ากับ29นะครับ9บวก3คงที่ได้เท่ากับ12 3ตัวบนออก2 7 0เข้าที่2หลักร้อยบนนะครับเป็นงวดที่26งวดที่27นะครับ8บวก7ได้15 15บวก0ได้15 15บวก7ได้22 22บวก0ได้22 22บวก9ได้เท่ากับ31นะครับ31บวก7ได้เท่ากับ38 8บวก3คงที่ได้เท่ากับ11ได้1นะครับ3ตัวบน7 8 7เข้าที่เลข8นะครับหลัก10บนเป็นงวดที่27งวดที่28 2บวก0เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก6ได้14 14บวก9ได้23 23บวก6ได้เท่ากับ29นะครับ9บวก3คงที่ได้เท่ากับ12 3ตัวบนออก2 7 2นะครับเข้าที่เลข2หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่28ต่อมางวดที่29นะครับ0บวก0เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6นะครับ6บวก4เท่ากับ10 10บวก2ได้เท่ากับ12นะครับ2บวก3คงที่ได้เท่ากับ5รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก5 7 9นะครับเข้าที่เลข5หลักร้อยบนนะครับถูกเป็นงวดที่29งวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่20นะครับก็ลงข้อมูลนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านไปนะครับในงวดนี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับให้เด่นอยู่ที่7กับ0นะครับ ก็มาที่7หลัก10บน2บวก8เท่ากับ10นะครับ10บวก1เท่ากับ11 11บวก8ได้19 19บวก6ได้เท่ากับ25นะครับ25บวก5ได้เท่ากับ30 30บวก7ได้เท่ากับ37นะครับจากนั้นนำ7ไปบวกด้วย3คงที่ได้เท่ากับ10นะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0ก็จะได้นะครับงวดที่ผ่านมาวิ่ง7กับ0นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก972นะครับถูกเป็นงวดที่30ทีนี้เราก็มาคำนวณนะครับในงวดที่31กันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับจะเดินต่อเนื่องหรือไม่นะครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน นำไปวิเคราะห์พิจารณากันนะครับ รางวัลที่1นะครับ292972นะครับหลักแสนนะครับเป็นเลข2นะครับบวกกันจำนวน2ครั้งได้เท่ากับ4นะครับ หลักหมื่นเป็นเลข 9 นะครับ หลัก 10 ล่างเป็นเลข 4 หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่ 1 นะครับ 620 เป็นเลข 6 นะครับ หลักหน่วยนะครับเป็นเลข 0 บวกกันจำนวน 2 ครั้งได้ 0 นะครับ หลักหน่วยเลขหน้านะครับครั้งที่ 2 นะครับ 193 3 บวกกันจำนวน 3 ครั้งได้ 9 นะครับ หลัก 10 เลขท้ายครั้งที่ 2 นะครับ หลัก 10 เลขท้ายครั้งที่ 2 7 2 3 นะครับเป็นเลข 2 จากนั้นบวกรวมกันนะครับจะได้เท่ากับ4บวก9ได้ 13 นะครับ 13บวก4ได้ 17 17บวก6ได้ 23 นะครับ 23บวก0ได้ 23 23บวก9ได้เท่ากับ 32 32บวก2ได้เท่ากับ 34 นะครับก็จะได้ตัวแรกมาเป็นเลข 4 นะครับจากนั้นบวกด้วย 3 คงที่นะครับได้เท่ากับ 7 ดูเหมือนนะครับ เลขนะครับที่จะเด่นในงวดนี้นะครับอาจจะเป็นนะครับเลข 7 ในตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับก็ให้เล็งกันไว้ก่อนนะครับข้อมูลเก็บกันไปนะครับแล้วค่อยมาวิเคราะห์พิจารณานะครับกันในภายหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็คงจะจบข้อมูลนะครับวิ่งบนนะครับระยะยาว 30 งวดรวดให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้นำไปวิเคราะห์พิจารณากันแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ